สำหรับคนที่ทำงานจักสานแล้วไผ่ตรงอาจจะยังไม่เหมาะกับการผลิตสินค้ามากนักนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะนำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะเพราะว่ามีภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นั่นนะคะนำไม้ไผ่ค่ะมาทำโคมไฟแล้วก็กลายเป็นสินค้าของที่ระลึกที่โดดเด่นสวยงามแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะคะติดตามจากคุณสุพัฒน์คารบียกุลค่ะ
โคมไฟไม้ไผ่มูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาทชิ้นนี้เป็นผลงานหัตถกรรมพื้นบ้านระดับ ห้า ดาวของชาวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีที่สร้างมูลค่าจากภูมิปัญญาในท้องถิ่น
เวลาลงไปเนี่ยมันไม่ฉีก ถ้าดึงข้างบนเหมือนใบเลื่อยตลาดเนี่ยมันจะ
อุดรเท้าอานนท์ปราชญ์ชาวบ้านที่นี่บอกว่าตนเองได้นำไผ่ตรงที่มีอยู่ตามหมู่บ้านจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่จะมีคุณสมบัติไม่เหมาะกับการนำไปทำเครื่องจักสานจึงได้คิดนำมาทำเป็นโคมไฟไม้ไผ่ใส่ลวดลายประดิษฐ์ที่สวยงามเพื่อให้มีมูลค่าและได้พัฒนากระบวนการผลิตจนประสบความสำเร็จ
ที่แรกนะมาทำเป็นโคมไฟก็ทำ ธรรมดานี่แหละครับ เมื่อทำไปแล้ว มันก็มีอุปสรรคเยอะแยะนะครับ อันแรกคืออุปสรรคคือตัวมอด นะครับที่เจาะเนื้อไม้ อันที่สองคือเชื้อราดำที่เกิดกับเนื้อไม้ อันที่สามคือ วัตถุวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่จะทำกับไม้ไผ่เนี่ย เราต้องมาปรับปรุงแก้ไขดัดแปลงเราจะใช้เครื่องมือเครื่องใช้ธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสม ผมจึงได้มาพิจารณา ร่วมกับ พอดีกับมหาวิทยาลัยอุบลนะครับท่านก็ทำการวิจัยเรื่องไม้ไผ่ก็เลยมาร่วมกันวิจัย
ขั้นตอนสำคัญที่ทำให้โคมไฟไม้ไผ่ได้รับการยอมรับมายาวนานกว่า สิบ ปีที่นี่ได้ประยุกต์นำวัตถุดิบจากธรรมชาติที่ใช้ในอุตสาหกรรมนำมาแช่เพื่อป้องกันมอดจากนั้นนำไปอบเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราและเก็บรักษาไว้ได้นานส่วนลวดลายที่สวยงามจะใช้เครื่องเขียนความร้อนเขียนแบบพร้อมสร้างเอกลักษณ์ของชุมชน
งานศิลปะจากไม้ไผ่แบบนี้คือ อยากผมก็บอกชาวบ้านเสมอว่าให้ทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เป็นงานศิลปะ ไม่ใช่ว่าทำเป็นแค่ผลิตภัณฑ์แค่พอขายได้ แต่งานทุกชิ้นให้ให้ทำเป็นเหมือนว่าเป็นงานศิลปะ คือทำออกมาด้วยใจ เอาสิ่งที่อยู่ในใจอ่ะถ่ายทอดออกมา เป็นงานศิลปะจริงๆแล้วมันจะขายได้
ความสำเร็จที่ได้ขยายโอกาสให้กับชุมชนถูกนำมาเพิ่มทักษะในชั้นเรียนของโรงเรียนมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรกว่า สอง ปีที่นักเรียนได้นำแนวคิดมาต่อยอดและเพิ่มผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ให้มีความหลากหลายเป็นกิจกรรมในการเรียนรู้
ก็เป็นสิ่งที่เราเองในในโรงเรียนนี้ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ให้ลูกๆทุกคนได้พัฒนาตัวเองทั้งด้านความคิด ทั้งด้านการดำเนินการในเรื่องทักษะชีวิต โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมเข้ากับ ไอ ซี ที สมัยใหม่ ให้เด็กของเราได้ใช้บูรณาการเข้าหากัน แล้วก็เกิดสร้างงานขึ้นมา ซึ่งเป็นทักษะชีวิตใหม่ที่ ที่เราเห็นได้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็เราได้รับรางวัลด้วย
การนำภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาสร้างรูปแบบให้เป็นตราสัญลักษณ์กับผลิตภัณฑ์ นอกจากสร้างมูลค่าให้กับงานหัตถกรรมในท้องถิ่นแล้ว กลุ่มสรรศิลป์จากลำไผ่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ยังได้ต่อยอดความรู้ให้กับคนในชุมชน และเยาวชนได้นำไปสร้างงานสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืน สุพัฒน์ คารวียกุล ไทย พี บี เอส รายงาน